เพิ่นเฮ็ด
อ๋อ อีหยังนี่คุณยาย แม่นหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ โอ้ เกือ
เกือบ่เนี่ย
อ๋อ
เกือบ่เนี่ย โอ้ แม่นแล้ว มันเป็นเกือบ่
โอ้ เป็นดินเกือขุดเอาบ่ เออ เป็นน้ำแบบนี้ออกมาบ่ อ๋อ วิธีต้ม
มันเป็นน้ำมันนั่นบ่
และบัดนี้เฮาเอามาเฮ็ดจั่งใด
แล้วไปเฮ็ดได้แม่เนี่ย
โอ้
โอ้ ไอ้โดน เอาเบิ่ง บ่เคยเห็น
วิธีต้มเกลือ แบบวิถีชาวบ้าน
นี่อะไรเนี่ย โอ้
โอ้ เป็นวิธีการต้มเกลือ เกลืออีหยังก่อนแม่ โอ้ เพิ่งเคยเห็นคือกันเด้นี่ฮัก อ๋อ จะเป็นแบบนี้บ่แม่เฒ่า จะเป็นแบบนี้บ่แม่เฒ่าเกลือ
เออ เป็นแบบนั้นแหละ ตักอะไรไว้มันบกแล้วตัก
โอ้
มานี่สองเทื่อบ่ได้ ยังบ่ได้เห็นเลยนี่
บ่ได้ อ๋อ
มันเป็นอันน่ะ น้ำส้วมมันบ่ คือเป็นตลอดเลย
บ่เหลือว่า ต้มน้ำนี่แหละ ยามต้ม เดือน 6 ก็ยา เดือน 5 ยาก็แล้ว
โอ้ เป็นช่วงแบบอันเดือนนี้แหละแม่นอันต้มเกลือได้เนาะ
ได้
ได้ประมาณได้จักเดือนนี่ก็บ่มีแล้วแม่
ฝนตกแล้วมันก็บ่มีแหละ
โอ้ ช่วงยามแล้งเนาะ เออ โอ้ ดีๆ เอาเกลือนี่บ่ เอาดินนี่บ่ ต้มนี่
อ๋อ มีหมดแล้วเนาะ
กวดๆ เอาเนาะ อ๋อ นี่ ดินตัวนี้แหละเป็นดินที่อันใส่เกลือ แล้วมาใส่ไหนี่เนาะ ถอกน้ำใส่กินให้อิ่มแหละ น้ำอิ่ม แล้วก็ค่อยน้ำไหลออกมาแล้วไปต้ม
แม่นบ่ได้กองใส่แม่น
<laughs> เอาน้ำตัวนี้บ่ยาย เอาไปต้มให้ยาย อีกดนปานใดแหละจังได้เต็มขู่อันนี้จักชั่วโมง จกดินตัวนี้ถิ่มแล้วก็เอาดินตัวใหม่มาใส่หั่นบ่